เสียงมาเลย
เสียงอย่าหยุดเสียงอย่าหยุด
โรงพยาบาล ไอ ดี แอล ดึงหน้าลึกถึงชั้น สแมช โดยศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทาง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TheGoldenSong เวทีเพลงเพราะซีซั่น หก Presented by เครื่องปรับอากาศ Carrier ต้องบอกว่าการแข่งขันของเรายังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะฮะ ยังอยู่ในรอบของการออดิชั่นนะฮะ และผู้ที่สามารถถ่ายทอดบทเพลงทองคำอันล้ำค่าได้โดนใจคนพอสอนนี้มากที่สุดนะฮะ นอกจากจะได้เป็นผู้คว้าแชมป์ในรายการ TheGoldenSong ของเราแล้วนะฮะ
ครับ
ยังจะได้ครอบครองถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะฮะ ซึ่งถ้วยรางวัลนี้นะครับ ถูกรังสรรค์โดยอาจารย์ภัทรชัยแสงดอกไม้นะฮะ จากวิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ครับ
และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ ที่สำคัญครับ ผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในรายการของเราครับ จะได้รับเงินรางวัลจากเครื่องปรับอากาศแคเรียมูลค่า ห้าแสน บาท
ได้ทั้งเกียรติยศได้ทั้งเงินรางวัล
ใช่ครับ และแน่นอนครับ ผู้ที่จะมาเฟ้นหานักร้องเสียงเพราะครับ คณะกรรมการทั้งสี่ท่านอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับ พี่โจแม่เมาพี่กบพี่กั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โอ้โห และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ผู้ที่รังสรรค์บทเพลงเพราะๆในรายการของเราครับ พี่หนึ่งจักรวาลและจักรวาลแบนด์สวัสดีครับ เอาครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับที่รออยู่ด้านหลังแล้วนะครับ ผู้เข้าแข่งขันบอกเลยวันนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มต้นกับผู้เข้าแข่งขันท่านแรกกันเลยครับ
คุณเป็นผู้เข้าแข่งขันในซีซั่นนี้ที่ร้องดีและเสถียรที่สุดคนหนึ่งเลยครับผม
การปรากฏตัวของนักร้องเสียงเพราะที่เป็นที่สุดของซีซั่นนี้
มั่นใจหรือยังที่คุณฝากฝัง
ที่ต้องลาก่อนฟ้าสว่าง
เธอมาจากไหน
เราหลับตาเนี่ยเพราะมากลืมตาขึ้นมา หลงรักเลย
และผู้เข้าแข่งขันที่มีอดีตหลังฝังใจกับคุณกบสุวนันท์
เธอคือใครล่ะ
และการมาเยือนของพระเอกดาวรุ่งที่กำลังมาแรงในพศนี้ แจมรัชตะ
ทุกครั้งที่เจอกันที่คุณดูคุณจะหล่อขึ้นทุกครั้งเลยนะฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปหยุดอยู่ตรงไหนเหมือนกันพี่